ได้บุญเยอะมาก ฟังธรรมก่อนนอน เจริญอิทธิบาทสี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กับช่องการินสายมู อีกหนึ่งวิธีที่ชื่อว่าได้บุญเหมือนกันได้บุญเยอะมากการฟังธรรมก่อนนอนกับการเจริญอิทธิบาทสี่ การินสายมู
ร่าเริงให้ยินดี ทำจิตให้ควรแก่การงาน แล้วทำความพอใจให้เกิดขึ้นใหม่อีก แล้วก็พิจารณากรรมฐาน คราวนี้จิตของเธอ ก็ตกไปในความฟุ้งซ่านอีก เธอก็มารำพึงถึงคุณ พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อีก ทำใจให้ร่าเริงให้ยินดี ปลูกฝังความพอใจให้เกิดขึ้นใหม่ แล้วก็พิจารณากรรมฐาน เพราะเหตุนี้ความพอใจของเธอ ก็ย่อมชื่อว่าเกิดร่วมกับความฟุ้งซ่าน เพราะถูกความฟุ้งซ่านครอบงำจิต คำว่าฉันทะเกิดร่วมกับถีนมิทธะ ความว่า ผู้เจริญอิทธิบาททำความพอใจให้เกิดขึ้นแล้ว ก็นั่งตั้งใจทำกรรมฐานอยู่ ทีนั้น ความง่วงนอนก็เกิดแก่เธอ เธอทราบได้ว่าถีนมิทธะเกิดขึ้นแก่เราแล้ว ก็เอาน้ำมาล้างหน้า ดึงใบหู ท่องธรรมะให้คล่องด้วยเสียงดัง หรือใส่ใจความสำคัญว่าแสงสว่าง เหมือนตอนกลางวัน บรรเทาถีนมิทธะออกไปแล้ว ทำความพอใจให้เกิดขึ้นอีก พิจารณากรรมฐานอยู่ ทีนั้นถีนมิทธะเกิดขึ้นแก่เธออีก เธอก็บรรเทาถีนมิทธะออกไปอีก ตามในที่กล่าวแล้ว ทำความพอใจ ให้เกิดขึ้นใหม่ แล้วพิจารณากรรมฐานอยู่ เพราะเหตุนี้ความพอใจของเธอจึงชื่อว่าเกิดร่วมกับถีนมิทธะ เพราะถูกถีนมิทธะครอบงำจิต คำว่าฟุ้งซ่าน ความว่าผู้เจริญอิทธิบาท เมื่อทำความพอใจให้เกิดขึ้นแล้ว ก็นั่งพิจารณากรรมฐานอยู่ ทีนั้นจิตของเธอก็สัดสายไปในอารมณ์ คือกามคุณห้า เธอรู้ได้ว่าจิตของเราสัดสายไป ข้างนอกแล้ว ก็มาคำนึงถึงเทวทูตสูตรเป็นต้นที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถึง ผู้ทำกุศลกรรม ไปสู่สุคติ ผู้ทำอกุศลกรรมไปสู่ทุคติ เอาพระสูตรมาเป็นเครื่องข่มจิต ทำจิตให้ควรแก่การงาน ปลูกความพอใจให้เกิดขึ้นมาอีกแล้ว ก็มาเอาใจใส่กรรมฐานอยู่ ทีนั้นจิตของเธอก็สัดส่ายไปอีก เธอก็ข่มจิตด้วยอาชญา คือพระสูตรทำให้จิตควรแก่การงาน ปลูกความพอใจให้เกิดขึ้นมาอีก แล้วก็พิจารณากรรมฐานอยู่เพราะเหตุนี้ ความพอใจของเธอจึงชื่อว่า ตรึกถึงกามคุณห้าอย่างในภายนอกแล้ว จิตก็สัดสายไป ซ่านไปตามกามคุณห้า เพราะระคนปนเจือไปด้วยความตรึกในกาม คำว่าเบื้องหน้าฉันใด เบื้องหลังก็ฉันนั้น พึงทราบเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ด้วยอำนาจกรรมฐานบ้าง ด้วยอำนาจเทศนาบ้าง คือในเรื่องกรรมฐานก่อน การตั้งมั่นแห่งกรรมฐานชื่อว่าเบื้องหน้า อรหัตชื่อว่าเบื้องหลัง ผู้เจริญอิทธิบาทยึดเอากรรมฐาน ไว้ตั้งมั่นแล้วเกียดกันความย่อหย่อนของจิต ในฐานะทั้งสี่อย่าง มีความย่อหย่อนเกินไปเป็นต้น ไม่ติดขัดในฐานะทั้งสี่แม้แต่แห่งเดียว เหมือนเทียมโคพยศใช้งานจนได้ พิจารณาสังขารทั้งหลายย่อมบรรลุพระอรหันต์ ผู้เจริญอิทธิบาทนี้ย่อมชื่อว่าเบื้องหน้าฉันใดเบื้องหลังก็ฉันนั้น นี้เป็นเบื้องหน้า และเบื้องหลังด้วยอำนาจกรรมฐาน ส่วนที่ว่าด้วยอำนาจเทศนา ผมชื่อว่าเบื้องหน้ามันสมองชื่อว่าเบื้องหลัง ผู้เจริญอิทธิบาทยึดมั่นในผมทั้งหลายแล้วกำหนดผมเป็นต้น ด้วยอำนาจสีและสันฐานเป็นต้น ไม่ติดขัดในฐานะทั้งสี่อย่างเจริญภาวนาให้จนถึงมันสมองผู้เจริญอิทธิบาทนี้ชื่อว่าเบื้องหน้าฉันใดเบื้องหลังก็ฉันนั้นอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเบื้องบนแต่ ฝ่าเท้าขึ้นมา เบื้องล่างแต่ปลายผมลงไป อธิบายว่าผู้เจริญอิทธิบาทเจริญภาวนาถึงอาการสามสิบสองประการ ตั้งแต่ฝ่าเท้าในกายจนถึงปลายผม หรือด้วยกระดูกข้อต่อปลายสุดของนิ้วเท้า ขึ้นไปจนถึงกะโหลกศีรษะ แต่กระดูกกะโหลกศีรษะลงไป จนถึงกระดูกข้อต่อปลายสุดของนิ้วเท้า ไม่มีขัดข้องในฐานะทั้งสี่แต่แห่งเดียว ผู้เจริญอิทธิบาทนี้ชื่อว่าเบื้องบนฉันใด เบื้องล่างก็ฉันนั้น เบื้องล่างฉันใด เบื้องบนก็ฉันนั้นอยู่
อะหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในทีฆนิกายมหาวรรคว่าอานนท์ผู้เจริญอิทธิบาทสี่ให้บริบูรณ์ ย่อมมีอานุภาพมาก ผู้หนึ่งผู้ใด เจริญอิทธิบาทสี่ทำให้มากทำให้เป็นประหนึ่งญาณ ทำให้เป็นประหนึ่งวัตถุที่ตั้ง ตั้งไว้เนืองเนืองอบรมไว้ ปรารภด้วยดีโดยชอบ ผู้นั้นเมื่อปรารถนา ก็พึงดำรงชนชีพอยู่ได้ตลอดกัปหรือเกินกว่ากัป แสดงว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาทให้บริบูรณ์จะมีอายุยืน ผู้ปฏิบัติธรรมควรใช้ปัญญาพิจารณาเปรียบเทียบระหว่างคนหนุ่มสาวกับคนแก่ชรามาก จะเห็นความแตกต่างกันแล้ว จะเข้าใจความหมายของอิทธิบาทแต่ละข้อ ตั้งแต่ฉันทะความพอใจที่จะทำ วิริยะความเพียรที่จะดำรงอยู่ จิตตะเอาใจใส่ไม่วางธุระ คือทำติดต่อ และวิมังสามันตริตรองพิจารณาเหตุผลแล้วแก้ไขข้อที่ผิดพลาดก็จะเข้าใจการเจริญอิทธิบาทสี่ได้ดียิ่งขึ้น บรรยายธรรมะเรื่องการเจริญอิทธิบาทสี่พอสมควรแก่เวลาขอให้ท่านผู้ฟังการบรรยายธรรมะ จงมีอายุวันนะสุขะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ชมคลิปกับ ช่องการินสายมู เมื่อมีคลิปใหม่ๆขึ้นมาท่านจะได้รับทราบก่อนใครเขาเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้า